นักวิ่งระยะ สิบจุดห้า กิโลเมตร หญิงรุ่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ปีนะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะ คุณชวลักษณ์เวชพันธ์ค่ะ จากทีมงานหน้าอำเภอบายบางสะพานนะคะ อันดับที่สองนะคะ นางสาวสดแสงโกตวัฒน์นะคะ จากทีมงานหน้าอำเภอบายบางสะพานเช่นเดียวกันค่ะ อันดับที่สามนะคะ คุณพนัชกรคงชนะค่ะ จากทีมกล้วยหอมจอมซนนะคะ และอันดับที่สี่นะคะ คุณสุภาวดีคุ้มจินดาค่ะ ค่ะและประชาสัมพันธ์นะคะถึงรางวัลพิเศษของเรานะคะระบบรับลงทะเบียนนะคะ ใกล้จะปิดระบบในอีก ห้า นาทีแล้วนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อรับสิทธิ์เข้าลุ้นรางวัลนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สแกนได้เลยในเวลานี้นะคะ ระบบกำลังจะปิดแล้วในอีก ห้า นาทีนะคะ
ครับและลำดับต่อไปนะครับที่จะขึ้นรับรางวัลเป็นรุ่นต่อไปนะครับ ได้แก่ สิบจุดห้า กิโลเมตรหญิงนะครับ รุ่นอายุ หกสิบถึงหกสิบสี่ ปี